สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ กับผมโค้ชเก๋นะครับ รับหน้าที่มา มองหานะครับมุมมองทองคำว่ามีจุดไหนน่าสนใจที่เราจะสามารถเข้าเทรดได้บ้างนะครับ ตรงจุดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พาไปดู Time Frame Week กันก่อนเลยนะครับ ใน Time Frame Week เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแดงมากนะครับ แล้วก็ลงไปจนถึงกลุ่มก้อนนี้เลยนะ กลุ่มก้อนนี้นะครับ คือเกือบเกือบถึงแหละนะครับทุกคน แต่ว่าราคาไม่ถึงนะ เหมือนที่เราคุยกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ามันอาจจะมาเฉี่ยวที่สองหก อ่า สองห้าสามศูนย์ แล้ววกตัวกลับแล้วนะครับ ถ้าวกตัวกลับก่อนเราก็สามารถพิจารณา buy follow ได้เลยแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับใน สอง วันต้นสัปดาห์นี้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปเป็นเขียว เยอะมากๆนะครับ มุมมองเนี่ย demand ของ week อยู่ตรงนี้นะครับ supply week ก็จะอยู่ข้างบนนะฮะ อาจจะตีทางไส้ก็ได้แต่มันจะกว้างนะครับทุกคน supply week ก็อยู่ข้างบนนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงข้างบนได้เลย แต่เดี๋ยวกลุ่มก้อนหรือว่ากลุ่มกลุ่มพวกอ่า demand supply ที่มันกว้างเนี่ย เราจะไปใช้ time frame เล็กเหมือนเดิมในการที่ลดระยะการเทรดให้เพิ่ม อาร์ อาร์ มากขึ้นนะครับ ทีนี้มุมมองที่ผมกำลังมาพูดถึง week นี่ก็คือราคาเนี่ยมีโอกาสนะทุกคนที่จะ อ่า sideway ในลักษณะใหญ่นี่คือการพักตัว พักตัวในที่นี้มีการพักตัวทั้งทั้งในเรื่องของการพักตัวที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ หรือสะสมราคาก่อนนะฮะ ถ้าราคาจะขึ้นไปต่อได้เหมือนที่เคยขึ้นมาก็อาจจะเกิดการพักตัวใหญ่หน่อยนะครับ ในกลุ่มก้อนก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ เนื่องจากว่า ในชุดกลุ่มก้อนเดิมเนี่ย ตรงนี้ก็พักตัวนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะเห็นไหมทุกคน แล้วกลุ่มก้อนแถวนี้ก็พักตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ ฉะนั้น กลุ่มก้อนของ week เนี่ยอาจจะใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอไปดูมันนิดนึง อ่า ถ้าดูจากมันเนี่ย ก็จะต้องเทียบกลุ่มก้อนกันก็ใกล้ๆกันนะครับ แถวนี้ แถวนี้ แถวนี้ก็ใกล้ๆกันเลยนะครับ อาจจะพักตัวเป็นกลุ่มก้อนใหญ่แถวนี้ ซึ่งการพักตัวเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ข้อดีนะครับ ใครที่ดูไลฟ์ของ Go Master ทุกวันพฤหัสเนี่ยผมได้อธิบายเพิ่มเติมว่าข้อดีคือระยะในการเล่น buy และ sell ก็จะกว้าง แล้วอีกข้อดีหนึ่งคือเราสามารถที่จะเอ้ย sell high buy low ได้และกรอบมันกว้างมากนะครับ แต่การที่กรอบกว้างสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือจะต้องพิจารณาว่าราคาเปลี่ยนเทรนแล้วจริงๆ เราถึงจะกลับหน้าเทรดเล่น แต่ตอนนี้นะครับ แล้วมันเป็นเทรนอะไรล่ะนะครับ เราจะเล่น time frame ไหนดี week เนี่ยค่อนข้างจะกว้างและเปิดเขียวไปแล้ว day ไปดูกัน time frame day น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเปิดเขียวเมื่อวานก็ปิดเขียว วันจันทร์ก็ปิดเขียว เปิดสัปดาห์นี้มาเขียวปึ๊ชขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็กำลังขึ้นไปหาจุดที่เราพูดกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็คือ pullback แนวนี้นะ สี่สิบสามจุดสามสาม นะครับ pullback แนวนี้ของ week นะครับ เห็นไหมว่ากลุ่มก้อน week เริ่มละ เริ่มพอเป็น day เนี่ยก็เริ่มจะแคบลงก็ขอปรับเป็น ก้อนของ Day แทน จริงๆก็ควบๆกันเนาะทุกคน ถ้าเกิดว่า <laughs> ตีแบบนี้ก็อยู่ใกล้กันเลยนะครับ ตีแบบนี้ก็อยู่กันใกล้กันเลย ก็จะมีของ Day นะครับ Time Frame Day ตรงนี้ ตรงนี้ก็จริงๆถามว่ามองได้ไหม ก็น่าจะเป็นของ Time Frame ที่เล็กลงนะ กลุ่มก้อนนี้นะ นะครับ กับ Time Frame ที่เล็กลงเดี๋ยวเราไปดูกัน จุดนี้นะครับ จุด สี่สิบสาม เนี่ย เป็นจุดที่ผมคนหนึ่งที่จะรอนะครับ ดูการที่ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือจุดนี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสปรับตัวลงมาก่อนนะครับ ปรับตัวลงมาก่อนแล้วค่อยยกโลสะสมราคาใหม่แล้วค่อยดีดตัวขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นการพักตัวในกรอบนี้นะครับ พักตัวในกรอบนี้ก็ได้นะครับ แถวนี้ อ่า กับกรอบบนนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดที่น่าสนใจ ถ้าราคาไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะ อาจจะเกิดการพักตัวชุดข้างล่างนี้ก่อน แล้วค่อยค่อยปรับตัวดันราคาขึ้นไปหาชุดข้างบนต่อเป็นทีละ step นะครับ แต่ทีนี้ราคานั้นม้วนขึ้นไปแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าถ้าราคาขึ้นไปจะขึ้นไปถึงตรงไหนนะครับ เรายังมี pattern ของ คิว เอ็ม Sell ของ Time Frame Day นะครับ คิว เอ็ม Sell ของ Time Frame Day แต่อย่างที่รู้กันถ้าวัดจากที่เราเห็นตอนนี้เลยนะครับ ก็ สี่พัน จุดนะ เราคงไม่สามารถ pending ได้ ถ้า pending เนี่ย แล้ว เอส แอล เราไกลมากๆนะทุกคน ต่อให้เราจะออกแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ย มันก็เป็นร้อยดอลเลยนะครับ มันค่อนข้างจะไกลนะครับ มุมมองตรงนี้ที่ทำไมถึงมอง คิว เอ็ม Sell นะครับ คือ Day เป็น <coughs> โครงสร้างของการเสียเทรนนะครับ ขออภัยนะทุกคน เสียเทรนฝั่งซ้ายเนี่ย เสียเทรนไปแล้วนะครับ แต่มุมมอง week เมื่อกี้ที่เรามองกันว่าอาจจะเกิดภาพ sideway ภาพใหญ่ ฉะนั้นการที่เราจะ sell ตรงนี้เลยเนี่ย ขอให้มี confirm หน่อย เช่นใน time frame เล็กนะครับ เล็กขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปดู เกิด คิว เอ็ม sell ในนี้เราค่อย sell ก็ได้ แต่อาจจะต้องเป็น sell สั้นๆก่อน จนกว่าราคาเนี่ยจะเป็นเทรนขาลงลงมาแล้วก็ follow sell ต่อนะครับ อันนี้คือมุมมองที่สอง มุมมองแรกคือ sideway อยู่แถวกรอบล่าง <coughs> นะครับ สอง สองห้าสี่ศูนย์ ยืนไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็น สองห้า อันนี้หกแล้วเนาะ <laughs> ผมยังอยู่เลขห้าอยู่เลย สองหกสี่ศูนย์ นะครับ แล้ว sideway อยู่ในกรอบ สองห้าสามศูนย์ <coughs> เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบ pip หรือประมาณเป็นหมื่นจุดนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือกรอบแรก กรอบที่สองเนี่ย ถ้า หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ย ส่วนตัวมองว่ายังไงก็ต้องรอ confirm นะครับ แต่มีอีกจุดหนึ่งก็เป็น สองเจ็ดสามศูนย์ เลย ค่อนข้างจะไกล สองเจ็ดสามห้า เห็นไหมว่ากรอบพอมันพักตัวใหญ่ไกลนะครับ แล้วก็ระยะเล่นนะ สำหรับทองคำมาเล่นได้สบายเลยนะครับ ระยะกรอบประมาณนี้ <coughs> ขออภัยนะครับทุกท่าน <laughs> มาไปกันต่อ อันนี้ time frame day อยู่นะ ผมมองไว้ประมาณนี้นะครับ สี่ชั่วโมง ทุกคนเห็นเป็นยังไงนะครับ เดิมเนี่ยฝั่งซ้ายมือเราเนี่ยเป็นขาลงลงมานะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ขาลงลงมาชัดเจนเลย ทีนี้ราคาเริ่มเบรกขาลงขึ้นไป ใน time frame ของ สี่ ชั่วโมง เริ่มเบรกแล้วยังไงล่ะ เบรกอย่างนี้แล้ว แต่มันก็ยังไม่เสียเทรนนะ นี่นะครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมาเนี่ย เรายังเห็นชุดของ คิว เอ็ม buy นะครับ ใน time frame สี่ ชั่วโมง ตรงนี้ ตรงนี้คือสวิงเล็กๆนะฮะ ที่ประคองเทรนของ สี่ ชั่วโมง แล้วราคาเบรกขึ้นไปแล้ว ถ้าราคาม้วนกลับขึ้นมานะครับ เราจะมีกรอบ คิว เอ็ม buy อาจจะให้พี่ๆทุกคนวัดกันอีกทีนึงนะครับ ลองวัดกันอีกที คือถ้าหมุนมาตรงนี้นะ มันก็จะอยู่แถวๆประมาณ อ่า ผมให้ตรงนี้เลยแล้วกัน เป็นกรอบ demand ชุดนี้แล้วกันทั้งชุดนะครับ ประมาณแถว เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็กรอบนี้เลย ถ้าราคาม้วนกลับลงมานะครับ กรอบนี้เราจะพิจารณา buy กัน ที่กรอบราคา สองห้าแปดศูนย์ ถ้าราคาปรับตัวลงมาแล้วนะครับ อ่า แล้วเกิดการเบรกของราคา คิว เอ็ม buy เราจะ buy ขึ้นไป buy ขึ้นไปหาตรงไหน ได้ที่ต้านเดิมแถว สี่สิบ เนี่ยแหละครับทุกคน แถว สี่สิบ นี่แหละนะครับ สามารถพิจารณา buy ได้นะครับ อันนี้คือชุดหน้า buy ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ มีโซนมีอะไรเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ถ้าวันนี้อยากให้ทุกคนจับตาว่าถ้าราคาเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือตรงนี้ได้นะครับ แล้วกลุ่มก้อนตรงนี้จะกลายเป็น base หมดนะครับ แล้วราคาก็ถ้าลงมา test เป็นภาพนี้นะครับ พิจารณา buy ขึ้นต่อไปหาบริเวณข้างบนได้เลยนะครับ ส่วนตัวมองว่าแถวนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นแนวต้านแหละนะครับ จะกลายเป็นแนวต้านเราสามารถเก็บกำไรก่อนชุด supply ด้านซ้ายมือได้หมดนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่เข้า sell จนกว่านะครับ ตอนนี้หนึ่ง สี่ชั่วโมงยังเห็นสวิงไม่ชัดเจน เราอาจจะเห็นสวิงใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าเราเห็นสวิงชัดและเทรนชัดใน time frame ไหน เราจะรอให้เกิดการเสียเทรนใน time frame นั้นแล้วค่อยเข้า คิว เอ็ม sell นะ อย่างเช่นตอนนี้ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับทุกคน หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ราคายังคงเป็นขาขึ้นชัดเจนมากๆนะครับ จุดที่รอ buy ได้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 สั้นได้ได้ไวสุดก็คือตรงกรอบนี้ทั้งกรอบนะครับ ถ้าราคาลงมาแล้วไม่หลุดกรอบนี้นะครับ เกิดการกลับตัวเหมือนกันนี่ถ้าใครที่ใช้เรื่องของสัญญาณ hidden นะครับ สามารถที่จะพิจารณานะครับเทรด buy ขึ้นไปต่อได้เลยนะครับ เก็บต้านก่อนก็ได้นะครับ แล้วรอทะลุต้านเป็นภาพนี้ รอทะลุยืนเหนือต้านเป็นภาพนี้ แล้วเราก็ follow buy ต่อไปหาข้างบนได้เลย นี่คือของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทีนี้โอเค หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เหมือนแอบจะเจอพฤติกรรมทองนะ จะมีโซนอะไรให้เราเข้าเทรดได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง เผื่อลงมาแล้วไม่ถึง คิว เอ็ม buy นะครับทุกคนอ่าเราอาจจะได้เทรดโซนแถวแถวกลุ่มกลุ่มก้อนนี้แหละนะครับน่าจะมีโซน เมื่อสักครู่นี้เห็นเห็นอยู่นะครับ แล้วก็กลุ่มก้อนแถวนี้เออน่าจะได้เข้าเทรดกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูที่สี่ชั่วโมงอ่า โซนกลุ่มก้อนนี้นะครับ แถวแถวประมาณ สองพันหกร้อยสิบ ตรงนี้นะฮะพิจารณาได้นะครับ แถวกรอบนี้ ตรงนี้เป็นของ สี่ ชั่วโมง มี หนึ่ง ชั่วโมง สอดไส้อยู่ นะครับ อ่า demand เรียงกันเยอะมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จุดนี้เลยนะ แถวก้อนนี้แหละ แถว สองศูนย์ นี่แหละนะครับ ถ้าลงมาเนี่ย ใครที่ สังเกตสัญญาณ hidden ด้วยก็จะดีนะครับ ในการเช็คว่า เฮ้ย follow buy ขึ้นต่อได้ไหม แต่ว่าชุดนี้ นะครับ อาจจะเป็นต้านอยู่นะ ส่วนตัวผมมองว่า เอ้ย มีโอกาสเป็นต้านอยู่นะครับ ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถผ่านได้นะครับ แล้ว ม้วนตัวกลับอาจจะโซนนี้อาจจะเด้งแล้ว เริ่มเกิดการพักแล้วลงนะ แบบนี้ก็พิจารณาเทรด sell ลงมาหาข้างล่างได้เลยนะครับ ตรงแถว สองศูนย์ อะไรพวกนี้ ถ้าถ้าพฤติกรรมทองเนี่ยเขา ไม่เกิดแล้วนะครับ เสียเสียภาพของพฤติกรรมทองเนี่ย เราก็จะ follow sell ลงมาหาข้างล่างต่อได้เลยนะครับ buy ต่อลุ้นตรง สองหกสองศูนย์ นี่แหละ เพราะว่าถ้า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยยังมองขึ้นได้ต่อ สองหกสองศูนย์ จะต้องรับไว้นะครับ จะต้องไม่หลุดสวิงนี้ จะต้องไม่หลุดสวิง สองหกสองศูนย์ นะครับ รับไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเขาจะมาข้างล่างด้วยพฤติกรรมทองเนี่ย ก็รอให้กลับตัวแล้วเราก็ค่อย follow buy ก็ได้ เพราะว่าถ้าหลุดโซนนี้มาก็จะลงมาค่อนข้างจะลึกเหมือนกันนะครับผม ตรงนี้แผนเทรดมุมมองมีประมาณนี้นะ ตรง สองหกสี่ศูนย์ ลุ้นนะครับ ถ้ายืนได้ไปต่อ ยืนได้ไปต่อนะครับ แล้วก็เก็บตามต้านพวกนี้นะครับ ระยะได้นะ ระยะเนี่ยได้ประมาณ หกพัน เจ็ดพัน จุดเลยนะครับ ถ้าเกิด follow buy ไปต่อเรื่อยๆนะก็เก็บตามต้านเรื่อยๆ ตามต้านเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ นะทีนี้เทรนด์เมื่อกี้ที่เรากำลังพูดถึงสำหรับ คิว เอ็ม Sell นะครับ ตอนนี้ หนึ่ง ชั่วโมงยังคงเป็นเทรนด์อยู่นะครับ ก็ follow หนึ่ง ชั่วโมงไปเรื่อยๆ จนกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเสียเทรนด์เราค่อยพิจารณาเทรด sell ลงมานะครับ ตอนนี้ผมยังมองที่ หนึ่ง ชั่วโมงอยู่นะ ในเทรนด์ของขาขึ้นตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ มุมมองวันนี้หน้า buy เนี่ยผมมองว่าได้เปรียบนะ เพราะว่า ราคาใน time frame day เนี่ยก็ปิดเขียวมาเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยมันมีแนวต้านที่ส่วนตัวผมก็ ให้นัยยะไว้นิดนึงนะครับ ให้นัยยะให้เรามองยังไง ไม่ผ่านต้านเราได้ sell แต่ถ้าผ่านต้านเรา follow buy นะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยอู้ยังคงมองว่า จุดที่จะได้ buy ใกล้ๆ ก็ผมขอให้ราคา สองหกสองศูนย์ ไว้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าหลุดลงมาก็ประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ และถ้าหลุดลงมากว่านี้ พี่ๆมอง follow sell ลงมาหาข้างล่างที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ กันต่อได้เลยนะครับ ถ้าหลุดตรง สองพันหกร้อย มานะ โอเคนะครับ ตรงนี้ สองพันหกร้อย อาจจะได้ buy เด้งละ buy แบบเก็บสั้นๆไปก่อน ถ้าราคาไม่ได้ทำ high ใหม่ ไม่ได้ขึ้นไปชนะต้าน เราจะ sell ลงมา โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับนะครับสำหรับมุมมองทองคำนะครับ ในวันพุธกลางสัปดาห์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย นำไปพิจารณาแล้วก็ประกอบการตัดสินใจตามเทคนิคของที่พี่ๆทุกท่านได้ฝึกฝนมานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ